せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ นิยายเรื่องนี้ นางร้ายยืนหนึ่ง บทที่ 97 ข้ากลัวท่านจะรักข้าน้อยลง ไปจิ้งหัวคิ้วกระตุกกับความคิดฟุ้งซ่านของเด็กสาว เหตุใดนางจึงคิดไปว่าการเปลี่ยนแปลงใดจะสามารถสั่นคลอนความรู้สึกที่เขามีต่อนางได้ ใช่ว่าเขาไม่สังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของนางตั้งแต่พบกันในรอบ4 เดือนนี้ เขาสัมผัสได้ว่ารอบร่างบางของนางแผ่ไออันตรายเข้มข้นบนกายของนางก็ปรากฏรอยสักรูปดอกไม้สีแดงประหลาด ทั้งยังมีเจ้าอสรพิษดำตัวน้อยที่ขดตัวอยู่ใต้หมอน และแอบโผล่หน้ามาจ้องมองเขาเป็นระยะนั่นอีกเล่า ทีแรกเขาก็ตื่นตระหนกยิ่งนัก ที่เห็นอสรพิษร้ายอยู่บนเตียงของเด็กสาว จึงคิดจะฆ่ามันอย่างเงียบเชียบ ไม่ให้นางมารน้อยต้องตื่นตกใจทว่าเมื่อย่างเท้าเข้าไปใกล้ เขาจึงสังเกตเห็นว่าเจ้างูดำตัวนี้ขดตัวอยู่ใต้มือของชิงลี่ ทั้งยังขยับเอาหัวถูไถมือเด็กสาวเป็นพักๆอีกด้วย ไม่มีสัญญาณว่าจะทำอันตรายลี่เอ๋อของเขาแม้แต่นิดเดียว กลับคล้ายสุนัขที่กำลังนอนหลับอย่างเป็นสุขอยู่ข้างกายเจ้าของมากกว่า เขาจึงถอยกลับมานั่งที่เดิม กระทั่งรอคอยจนนางตื่น จึงยิ่งมั่นใจมากขึ้นว่านางมารน้อยจะต้องเกี่ยวข้องผูกพันกับเจ้างูดำตัวนั้น เมื่อเห็นว่าพอนางลืมตาขึ้น จังหวะที่หันมาหาเขา นางก็ใช้มือดันเจ้างูเข้าไปหลบอยู่ใต้หมอนใบนั้น เขาเห็นทุกอย่าง ทว่าเมื่อนางเลือกที่จะยังไม่เปิดเผย เขาก็ไม่คิดถามอะไร สนใจเพียงแต่ว่าเขาได้นางกลับสู่อ้อมอกแล้วเท่านั้น ทุกวันนี้เขายังแสดงออกไม่ชัดเจนอีกหรือว่าความรู้สึกที่มีให้นางนั้นลึกล้ำอย่างลึกเพียงใด หรือบางทีในแผ่นดินนี้อาจจะมีนางเพียงผู้เดียวก็ได้ที่ยังไม่รู้ตัวว่าต่อให้นางต้องการเดือนดาว เขาก็จะหาทางไขว่คว้ามาร้อยเป็นกำไลประดับแขนให้นางจนได้ เขาทั้งรักทั้งหวงแหนนางถึงเพียงนี้ใยสมองน้อยๆของนางกลับไม่รับรู้ ชิงลี่ที่ก้มหน้างุด เห็นว่าอีกฝ่ายเงียบไปนาน จึงเงยหน้าขึ้นมอง ด้วยอยากรู้ว่าเขาคิดอย่างไร ไม่คาดว่าสายตา กลับเห็นเงาดำวูบเข้ามา ไม่ทันตั้งตัว ก็พบว่าริมฝีปากของเธอถูกอสรพิษดำตัวใหญ่อาจหาญฉกชิงเข้าไปครอบครองเสียแล้ว ชิงลี่หวีดร้องในลำคอ เมื่อท่านอ๋องหนุ่มที่อารมณ์สงบราบเรียบมาตลอด จู่ๆก็ฉกวูบมาที่ริมฝีปากเธอ จุมพิตของเขาในครั้งนี้รุนแรงยิ่งนัก เต็มเปี่ยมไปด้วยความโหยหา ทั้งยังเรียกร้องเอาแต่ใจ ต่างไปจากจูบครั้งก่อนๆโดยสิ้นเชิง เขาจุมพิตเธอครั้งแล้วครั้งเล่า อย่างไม่ออมมือ หรือพักยกให้แม้แต่เสี้ยวนาที ราวกับต้องการจะดูดกลืนวิญญาณของเธอไปด้วย นานหลายอึดใจทีเดียว กว่าชายหนุ่มจะยอมถอนริมฝีปาก และเรียวลิ้นเจ้าเล่ห์เอาแต่ใจนั้นออกไป นางร้ายสาวซึ่งผ่านการจุมพิตร้อนแรง และยาวนานที่สุดในชีวิตนั้น ริมฝีปากอิ่มถึงกับบวมแดง แววตาเชื่อมหวาน แฝงแววเคลิบเคลิ้มล่องลอย ก่อนจ้องมองเขาอย่างงุนงง ยังคงจับประเด็นอะไรไม่ได้ ไปจิ้งเห็นเด็กสาวเป็นดังนั้น ก็ให้พึงพอใจยิ่ง ริมฝีปากบางคลี่เป็นรอยยิ้มแฝงแววร้ายกาจ เขาจะให้นางรู้ซึ้งว่าเขาไม่มีวันชอบนางน้อยลงเป็นอันขาด ไปจิ้งก้มลงไปหาริมฝีปากหอมหวาน ดุจน้ำผึ้งของภรรยาตัวน้อยอีกครั้งคราวนี้มือของเขายังเคลื่อนไหวปลดเปลื้องอาภรณ์เบาบางสำหรับสวมนอนของนางให้ร่วงหล่นตามพื้นอย่างไม่แยแส จนกระทั่งร่างบางเปลือยเปล่าอวดผิวใสกระจ่างดุจหยกเนื้อดีอยู่ใต้ร่างเขา ท่านอ๋องหนุ่มใช้ดวงตาวาววามจดจ้องนางไม่ให้พลาดสักรายละเอียด แม้แต่รอยสักรูปดอกไม้สีแดงงดงามที่พาดอยู่ตรงชายโครงด้านขวานั้น เมื่อถูกสายตาร้ายกาจคู่นั้นแทรกซ้อน ชิงลี่ก็รู้สึกร้อนรุ่มทรมานไปทั้งกาย โดยเฉพาะตรงท้องน้อย ส่งผลให้ใบหน้านวลแดงปลั่ง แววตาเยิ้มราวกับเมาสุรา ทั้งยังหอบหายใจเข้าทีๆ อย่างควบคุมไม่ได้ ภาพนางมารน้อยเปลือยเปล่า บิดกายไปมาใต้ร่างของเขา กระตุ้นความกระหายอยาก จนใจของเขาเต้นรัวอย่างบ้าคลั่ง บรรยากาศรันจวนอบอวลไปทั่วห้อง ดวงตาทั้งสองเปล่งประกายสีเงิน ราวกับนักล่า เสียงทุ้มแหบพร่าพลันเอ่ยขึ้น ให้ข้าตรวจดูให้ละเอียดสิ ว่าเจ้าเปลี่ยนไปตรงที่ใดบ้าง ท่านอ๋องหนุ่มไม่รอฟังคำตอบ เริ่มจัดการเหยื่อ โดยการไล้ริมฝีปากไปตามซอกคอสะอาดขาวผ่อง ก่อนจะไล้เลียวลิ้นร้อน เคลื่อนจากบนลงล่าง ชิงลี่สถานเยือก ราวกับถูกเปลวไฟอันแสนสุขลวกผิวกาย ชายหนุ่มรู้จักร่างกายของนางมาน้อยดี เขาย่อมไม่พลาดจุดที่ไวต่อสัมผัสของนางทุกจุด ชิงลี่ลืมสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ควรจะใส่ใจ เวลานี้สมองเธอขาวโพลนเกินกว่าจะคิดสิ่งใดออก ได้แต่บิดกายร้องครวญครางอย่างช่วยเหลือตนเองไม่ได้ ท่านอ๋องหนุ่มใช้ทั้งเรียวลิ้นและนิ้วมือเรียวยาวอันคล่องแคล่วชำนาญซุกซ่อนสำรวจไปทั่วร่างบางอย่างละเอียด แม้แต่ตรงส่วนใจกลางบุปผาชุ่มช่ำก็ยังไม่อาจรอดพ้นเครื่องมือตรวจของเขาไปได้ ชิงลี่จิกเล็บลงบนที่นอน กัดริมฝีปากแน่น ขยับศีรษะไปมา อ้า นางร้ายสาวกรีดร้องออกมาเสียงดัง เมื่อถูกชายหนุ่มใช้เรียวลิ้นกระตุ้นอย่างไม่ยอมอ่อนข้อให้ จนอารมณ์ของเธอเตลิดไต่ไปถึงฝั่งฝัน ก่อนจะหอบหายใจราวกับนักกีฬาที่เพิ่งเสร็จสิ้นการแข่งขันอันดุเดือดหมาดๆ เมื่อผงกศีรษะขึ้นมอง ก็เห็นชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นมาจากกลางลำตัวเธอ ลี่เอ๋อ เจ้ายังคงเหมือนเดิมทุกอย่าง ไปจิ้งเอ่ยหยอกเย้า ชิงลี่หน้าร้อนเผาราวกับโดนไฟเผา ยิ่งเห็นเขาแย้มยิ้มมีเลศใน หลังจากกล่าวด้วยริมฝีปากที่เพิ่งใช้ตรวจสอบให้เธอจนร้องแทบไม่เป็นภาษาอย่างหน้าตาเฉย ไอ้ท่านอ๋องบ้ากาม นางร้ายสาวที่อายจนนึกพลานชายหนุ่ม ไม่คิดถามเขาว่าเหมือนเดิมของเขานั้นหมายความว่าอย่างไร รีบจัดท่าทางตัวเองให้อยู่ในความเรียบร้อย ก่อนจะเขวี้ยงค้อนให้เขาหนึ่งทีอย่างแง่งอน ยังคุยกันไม่เรียบร้อยดีเลย เขากลับใช้ร่างกายล่อลวงเธอจนสมองขาวโพลนไปหมด ท่านอ๋องหนุ่มเห็นนางมารน้อยทำทีราวกับจะลุกขึ้นก็กระตุกยิ้มแฝงแววชั่วร้าย นางคิดว่าเพียงเท่านี้เขาจะพอใจแล้วงั้นหรือ นางยังมิทันได้รู้ซึ้งเลยว่าเขาหลงไหลในตัวนางลึกล้ำเพียงใด กรี๊ดชิงลี่ร้องออกมาเสียงดัง เมื่อจู่ๆเธอที่กำลังจะลุกขึ้นก็ถูกเหวี่ยงกระชากกลับมาบนเตียงด้วยแรงกระแทกพอสมควร แม้จะไม่รู้สึกเจ็บแต่ก็ทำให้มึนงง เมื่อเงยหน้าขึ้นมองก็เห็นชายหนุ่มที่เธอเพิ่งรับรู้ว่าเขาเป็นคนช่างแกล้งมากเพียงใดกำลังยิ้มยั่วเย้าเธออยู่ ท่าน เดี๋ยวก็กระเทือนแผลหรอก นางร้ายสาวเอ็ดด้วยความโมโห ท่านอ๋องหนุ่มได้ยินดังนั้นจึงคลี่ยิ้มอ่อนโยน เมื่อเห็นว่าภรรยาตัวน้อยใส่ใจตนถึงเพียงนั้น เขาก้มลงกระซิบข้างใบหูเล็กน่ารักของนาง ข้าเจ็บขึ้นมาแล้วจริงๆ รบกวนแม่นางช่วยรักษาข้าที ใบหน้าชิงลี่ขึ้นสีแดงก่ำขึ้นมาอีกรอบ เมื่อฟังจากน้ำเสียงแหบพร่าของเขาแล้ว เธอก็พอจะรู้ว่าเขาหมายถึงการรักษาแบบใด ภายในหอร่ายรำหยกราตรีค่ำคืนนี้ต่างออกไปจากทุกที ทุกชีวิตล้วนแล้วแต่ถูกจับมานั่งรวมกันอยู่ตรงกลางโถงชั้นล่าง แม้แต่สื่อชิวหงเองก็ยังมิวายถูกคุมตัวให้นั่งรวมอยู่กับบ่าวไพร่และนางรำทั้งหมด มองดูชายในชุดดำนับสิบชีวิตที่ยืนกระจายอยู่ทั่วหอร่ายรำ ทุกคนต่างพากันตัวสั่นงันงก ทั้งยังร่ำไห้ด้วยความหวาดกลัว สื่อชิวหงนั้นประคองสติได้ดีกว่าใคร เนื่องจากทำหอร่ายรำมา ย่อมพบเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันอยู่บ้าง จึงพยายามเอ่ยปากต่อรองกับชายชุดดำ พี่ชายท่านนี้ หากพวกท่านต้องการทรัพย์สินอะไร ก็สามารถหยิบยกเอาไปได้เลย ขอเพียงอย่าทำร้ายพวกเราเท่านั้น แม้จะแสนเสียดายเงินทองที่เพิ่งพอกพูนได้ไม่นาน กระนั้นของนอกกายล้วนหาใหม่ได้ทั้งสิ้น ชีวิตต่างหากที่เสียไปแล้วเรียกกลับคืนมาไม่ได้ พวกเราต่างไม่มีใครเห็นใบหน้าพวกท่านสักคน หากกลัวว่าพอจากไปแล้ว พวกเราจะรีบไปฟ้องทางการ ให้พวกท่านมัดมือมัดเท้าพวกเราเอาไว้ก็ได้ คนของหอร่ายรำได้ยินดังนั้น ก็รีบพยักหน้าสนับสนุนคำพูดของสื่อชิวหงทันใดทว่าแววตาของชายชุดดำที่ปกปิดใบหน้านั้น กลับเรียบนิ่งยิ่งกว่าผืนน้ำอันไร้ละลอกคลื่น สื่อชิวหงผู้ถนัดมองสีหน้าแววตาผู้คน เห็นดังนั้นความหวาดกลัวก็เข้าเกาะกุมจิตใจ ดูท่าว่าพวกมันไม่ได้หวั่นไหวต่อของมีค่าแม้แต่น้อย แล้วพวกมันต้องการสิ่งใดกันแน่ คิดได้เพียงเท่านั้น เมื่อเหลือบตาขึ้นมองอีก ก็พบแววตาเย็นเยียบเปี่ยมไอสังหารของชายชุดดำผู้หนึ่งเข้าพอดี สื่อชิวหงพลันสถานเยือกไปทั้งกาย รู้ทันทีว่าชายชุดดำเหล่านี้ตั้งใจจะเอาชีวิตคนของหอร่ายรำทั้งหมด หรือเป็นเพราะพวกนางเผลอไปล่วงเกินเหยียบเท้าผู้มีอำนาจคนใดเข้า พลันจู่ๆภาพใบหน้างดงามเปี่ยมอำนาจบารมีของชายผู้หนึ่งที่ยินยอมจ่าย30,000ตำลึงทองอย่างง่ายดายเพื่อแม่นางโหลก็ผุดขึ้นมาในหัวของสื่อชิวหง หรือว่าบุรุษผู้นั้นจะนึกโมโหแม่นางโหลจนตามมาแก้แค้นสตรีที่หักหน้าเขากลางวงทว่าหลังจากนางตื่นขึ้นมาจากอาการสลบสลายด้วยความตกใจจนเกินไป พอสอบถามบ่าวไพร่ก็ได้ความว่าคุณชายท่านนั้นเดินออกไปจากหอร่ายรำด้วยท่าทีปกติไม่ได้โวยวายหรือมีท่าทีครึ่งแขนอันใดไม่ใช่หรือ นางยังกราบขอบคุณสวรรค์แทบตาย หรือจะเป็นฝีมือศัตรูทางการค้าที่นึกอิจฉาหอร่ายรำของนาง ซึ่งระยะนี้เฟื่องฟูขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ราวกับพยัคฆ์ติดปีก สื่อชิวหงกวาดตามองสำรวจกลุ่มชายชุดดำเผื่อจะพบเจอเบาะแส หรือสิ่งผิดปกติที่บ่งชี้ตัวผู้อยู่เบื้องหลังได้บ้างทว่าก็หาพบสิ่งใดไม่ ว่าแต่แม่นางโหลผู้นั้นอยู่ที่ใดกัน สื่อชิวหงไม่รู้ว่านั่นก็เป็นสิ่งที่หานตงกำลังคิดอยู่เช่นเดียวกัน เขานึกว่าท่านอ๋องจะเข้ามาจัดการทุกอย่างด้วยความรวบรัด แล้วอุ้มพาแม่นางโหลกลับออกมาด้วยกันทว่านี่ก็ผ่านมาเกือบหนึ่งชั่วยามแล้ว ก็ยังไร้ตัวคน ทั้งแม่นางโหล ทั้งคุณชายไป พวกเขาต่างก็ไม่กล้าทำอะไรโดยพลการ เพราะท่านอ๋องก็ไม่ได้เอ่ยชัดเจนว่าจะจัดการอย่างไรกับพวกคนของหอร่ายรำทั้งหมดนี้ หานตงจึงรออยู่นาน ผ่านไปสักพักก็คิดได้ว่าเวลาที่สองสามีภรรยาน่าจะพูดคุยปรับความเข้าใจเรื่องราวต่างๆเรียบร้อยดีแล้ว จึงขึ้นไปชั้นสองเพื่อรอรับคำสั่งต่อไป มิคาดว่าเท้ายังไม่ทันก้าวไปถึงประตูหน้าห้อง ก็ได้ยินเสียงประหลาดเล็ดลอดออกมา ชายหนุ่มชะงัก หน้าแดงแจ๋ราวกับอังไฟ ปากที่เตรียมจะส่งเสียงถาม ได้แต่อ้าค้างพะงาบพะงาบ จนเมื่อได้ยินเสียงร้องครวญอีกครั้ง จึงได้สติรีบชักเท้าลงไปยังชั้นล่างทันที สถานการณ์แบบนี้ยังจะสามีภรรยาคู่นี้ก็ช่างกระไร หานตงยิ่งคิดก็ยิ่งให้หน้าแดงก่ำด้วยทั้งขัดเขินทั้งโมโห แต่จะให้เขาเสี่ยงชีวิตขึ้นไปขัดขวางก็กระไรอยู่ โบราณว่าน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวาง ยิ่งตอนนี้นายของเขาหาใช่น้ำเชี่ยวธรรมดา แต่เป็นลมมรสุมต่างหาก เช่นนั้นก็ไร้ทางเลือก นอกจากรอจนกว่าเจ้านายทั้งสองจะปรับความเข้าใจกันจนเรียบร้อยครบถ้วนกระบวนความ ภายในห้องซึ่งไม่มีผู้ใดกล้าเข้าไปรบกวนนั้น บนเตียงปรากฏสองร่างขาวนวลซึ่งยังคงตกอยู่ในห้วงเสน่หา คลอเคลียพัวพันกันอยู่ไม่ห่าง ราวกับนกยวนยางสองตัวที่ไม่ยินยอมแยกจากกัน ท่านอ๋อง ชิงลี่นอนคว่ำหลับตาพริ้ม เปล่งเสียงอ่อนระโหยเรียกชายหนุ่ม ไปจิ้งได้ยินนางมารน้อยเรียกเขาด้วยน้ำเสียงพาแผ่วหวานซึ้งถึงเพียงนั้น จึงยอมเงยหน้าขึ้นจากลาดหลังอันนวลเนียนหน้าหลงไหลของนาง เขาจุมพิตที่หัวไหล่นางก่อนจะกระซิบข้างหูด้วยเสียงกระเซาจนเธอใจเต้นระส่ำระสาย ว่าอย่างไร นางมารจอมยั่วยวนลมหายใจอุ่นร้อนกระทบที่ซอกคอทำเอาเธอสยิวไปทั้งกายอีกครั้ง นางร้ายสาวเอียงคอหลบด้วยรู้สึกจักกะจี้ เธอเหลือบตาขึ้นมองอย่างออดอ้อน ข้าไม่ไหวแล้วนะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้สามีเต็มอิ่ม แต่ครั้งนี้เธอโดนเขาตักตวงอย่างอาจหาญเอาแต่ใจ ทั้งยังรุนแรงยิ่งกว่าครั้งก่อน จนสมองตื้อตันไปหมดแล้ว ตอนนี้เหนื่อยจนแทบจะหลับกลางอากาศได้ทุกเมื่อเลยด้วยซ้ำ ไปจิ้งทอดสายตามองร่างเล็กบาง ที่ก่อนหน้านี้ขาวผ่องไร้ที่ติ บัดนี้เต็มไปด้วยรอยช้ำเป็นจ้ำ บางที่ยังปรากฏรอยฟันขบด้วยซ้ำ ทว่านางกลับมิได้นึกโมโห แต่ยังพยายามเอาอกเอาใจเขา ก็ให้รู้สึกว่าหวามอบอุ่นไปทั้งหัวใจ และรู้สึกสงสารระคนเอ็นดู นางมาน้อยที่อยู่ใต้ร่างของเขานัก เขาเองก็เพิ่งรู้ตัวว่าตนเองลงมือหนักถึงเพียงนี้ ท่านอ๋องหนุ่มรีบขยับลงไปอีกฝั่งของเตียง แล้วใช้แขนแกร่งช้อนกายนุ่มนิ่มที่ราวกับไร้กระดูกของเด็กสาวให้ขึ้นมานอนแนบอก เมื่อนางปรือตาแฝงแววอ้อนวอนขึ้นมอง เขาจึงหัวเราะในลำคอ นอนพักเถอะ ข้าไม่ทำอะไรเจ้าแล้ว คล้ายจะยืนยันคำพูดตนเอง ท่านอ๋องหนุ่มดึงผ้าแพรผืนบางขึ้นมาห่มร่างเปลือยเปล่าของนาง ก่อนจะลูบศีรษะ ซึ่งยุ่งเหยิงจากการผ่านช่วงเวลาอันร้อนแรงให้เข้าที่อย่างเบามือ เป็นการปลอบโยน ทั้งยังกล่อมนางไปในตัว ชั่วขณะที่เขาคิดว่านางมาน้อยหลับไหลไปแล้วนั้น นางพลันเอ่ยขึ้นมา ไปจิ้ง ที่ท่านพูดถึงแม่นางเยียนผู้นั้น ชิงลี่พูดค้างไว้อย่างไม่แน่ใจ เหมือนว่าเมื่อครู่ตอนที่เธอกับเขากำลังบรรเลงเพลงรักกันอย่างเร่าร้อนนั้น เธอจะเผลอถามเขาออกไปเกี่ยวกับเรื่องพระชายาเอกอะไรนั่น แล้วเขาก็ตอบกลับมาว่าอะไรสักอย่างที่มีคำว่าข้าอยู่ในนั้นด้วย หรือว่าเธอจะฟังผิด นางร้ายสาวไม่ต้องคิดสงสัยไปเองนานนัก เมื่อสามีเธอให้คำตอบทันควัน เจ้าอยากให้ข้าสังหารนางหรือไม่ น้ำเสียงเขาเรียบเรื่อย มือที่ลูบศีรษะเธอก็ยังคงลูบต่อไปไม่หยุดชะงักแม้แต่น้อย ราวกับสิ่งที่เขาเอ่ยถามเมื่อครู่เป็นเพียงการถามถึงเรื่องทั่วไป อย่างวันนี้เจ้าอยากกินอะไร ไปจิ้งที่ยังคงอยู่ในท่าทางผ่อนคลาย พลันรู้สึกได้ถึงอาการเงียบงันแข็งทื่อของเด็กสาว ท่านอ๋องหนุ่มเห็นดังนั้นก็น่าผิดสี คิดไปว่านางมาน้อยจะหวาดกลัวเขาหรือไม่ ท่านไม่เสียดายหรือ ข้าได้ยินว่านางเป็นสตรีที่งดงามมากผู้หนึ่งเชียว ชิงลี่กระเซ้าสามี เนื่องจากตอนนี้เธอรู้สึกสบายใจแล้วที่เห็นว่าเขาไม่ได้ใส่ใจหญิงสาวคนนั้นแม้แต่น้อยนิด ไปจิ้งเห็นนางมาน้อยมีท่าทีล้อเล่นได้แล้วก็คลายใจลง อันที่จริง เวลานี้ข้าและฝ่าบาทกำลังนึกสงสัยใต้เท้าเยียนบิดาของนาง จึงต้องการให้ข้าจับตามองผ่านบุตรีของเขาเท่านั้น เช่นนั้นหากสังหารนางแล้ว แผนการของฮ่องเต้จะไม่เป็นอะไรหรือ ชิงลี่เบิกตาโพลงไม่คิดว่าเรื่องที่เธอเอามาตั้งแง่กับเขาจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังเป็นราชการลับแบบนี้ ไม่เป็นไร หมากตัวนี้หาได้สำหลักสำคัญถึงเพียงนั้น อันที่จริง แต่แรกเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับแผนการนี้ของฮ่องเต้อยู่แล้ว เขาย่อมมีวิธีอื่นอีกมากมาย ที่จะใช้จับตามองใต้เท้าเยียนผู้นั้นทว่าในยามนั้นเขาเกิดอารมณ์อยากประชดประชัน ให้นางมารน้อยรู้สึกกระวนกระวายใจ และหึงหวงเขา อีกทางหนึ่งก็เป็นเหยื่อล่อ ให้นางทนไม่ไหว ต้องออกมาวิ่งเต้นหาเรื่องเขาถึงที่ จึงได้ตอบตกลงยินยอมไปเช่นนั้นเอง และแน่นอนว่าเขาย่อมไม่เปิดเผยเหตุผลที่แท้จริงออกไป ให้นางรู้เป็นอันขาด ชิงลี่ได้ยินดังนั้น จากที่รู้สึกโมโหขุ่นเคืองคุณหนูเยียนอะไรนั่น ก็พลันเปลี่ยนมาเป็นรู้สึกสงสารอีกฝ่ายขึ้นมาตังหงิดตังหงิด เจ้าไม่จำเป็นต้องสงสารนางหรอก ใต้เท้าเยียนผู้นี้ไม่ชอบมาพากลนัก เยียนหย่ารั่วเป็นบุตรสาวเพียงคนเดียวของเขา ไม่แน่ว่าจะไม่ข้องเกี่ยวเลย นางมารน้อยอย่างเจ้าไม่ต้องกังวลแทนผู้อื่น คิดถึงแต่เรื่องของข้าก็พอแล้ว ชิงลี่ฟังไปจิ้งพูด แล้วจึงพยักหน้างึกงึกพลางยิ้มอย่างว่าง่าย ไม่นึกน้อยใจ ที่เขาไม่พูดถึงรายละเอียด หรืออธิบายเรื่องราวให้กระจ่างชัด รู้ว่าทั้งหมดเป็นหน้าที่การงานของเขา อันที่จริง เธอยังตกใจด้วยซ้ำที่เขาเปิดเผยให้เธอฟังถึงขนาดนี้ นอนพักเถิด ไปจิ้งกล่อมคนในอ้อมแขนอยู่พักหนึ่ง จนลมหายใจนางสม่ำเสมอ จึงใช้นิ้วเรียวปัดปอยผมที่ปรกใบหน้าของนางขึ้นทัดหูเล็ก ก่อนจะโน้มลงไปจุมพิษหน้าผากเนียนใสแผ่วเบาทีนึง ท่านอ๋องขอรับ ได้ยินเสียงคนสนิทเรียก ท่านอ๋องเจ็ดก็รู้ว่าสมควรแก่เวลาที่ต้องจัดการทุกสิ่งให้เรียบร้อย และออกจากหอร่ายรำได้แล้ว ไปจิ้งค่อยๆขยับลุกออกจากที่นอนอย่างระมัดระวังไม่ให้รบกวนร่างบาง ขณะจะก้าวลงจากเตียง กลับต้องชะงักเมื่อเสียงงัวเงียเอ่ยลากยาว ราวกับเจ้าตัวเพียงพูดลอยๆ ท่านอ๋อง ข้าชอบหอร่ายรำแห่งนี้ยิ่งนัก ไปจิ้งหรี่ตามองแผ่นหลังนวลเนียนหน้ามองที่โผล่พ้นผ้าแพรผืนบาง นางพูดเช่นนี้ หมายความว่าไม่ต้องการให้เขาทำลายสถานที่แห่งนี้ใช่หรือไม่ ภายในใจครุ่นคิดอย่างรวดเร็ว ก่อนจะเอ่ยบอกนาง เช่นนั้นก็ปล่อยเอาไว้ สถานที่ปล่อยเอาไว้เช่นนี้ แต่คนทั้งหมดที่เคยเห็นใบหน้านางแล้ว ย่อมปล่อยเอาไว้ไม่ได้ เขาลุกขึ้นสวมเสื้อผ้าเรียบร้อยทว่ายังไม่ทันได้ก้าวออกจากห้อง กลับมีซุ้มเสียงรู้ทัน จากร่างที่ยังคงนอนหันหลังให้เขาอยู่บนเตียง ข้าจำหน้าทุกคนในหอร่ายรำได้ หานตงที่ยืนรออยู่เยื้องไปจากหน้าห้อง รีบก้าวเข้ามาหาท่านอ๋องหนุ่มผู้เป็นนายทันที สีหน้าแฝงแววร้อนใจเล็กน้อย เนื่องจากเวลานี้พวกเขาฉีกขบวนออกมาจากขบวนหลัก โดยที่ไม่ได้บอกกล่าวเหตุผลชัดเจนแก่เจ้าหมิ่นฉาย บอกเพียงว่าต้องมาจัดการธุระที่เมืองหวาซุ่นเท่านั้น แม้จะไม่มีผู้ใดกล่าวคัดค้านอะไร นอกจากกำชับว่าไม่อาจให้พวกเขาล่าช้าจากขบวนหลักเกิน3 วัน อาจเป็นเพราะคิดว่าเจ้านายของเขาเป็นพระอนุชาคนโปรดของฮ่องเต้ กระนั้นการกระทำนี้ก็ดูไม่ดีต่อภาพลักษณ์ของจิ้งอ๋องเป็นอย่างมาก ยิ่งธุระที่ว่านั่นคือการมาตามหาเมียที่หายไป ซึ่งไม่อาจอธิบายให้ผู้ใดฟังได้ ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ